สวัสดีค่ะโค้ชทูเองขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Start TOO Strong คอร์สนี้นะคะไม่ได้สอนแค่ให้คุณเทรดเป็น แต่โค้ชนะคะจะพาทุกคนเนี่ยเริ่มต้นให้แกร่งจากข้างใน เพื่อให้ทุกคนนะคะเปลี่ยนความคิดทางการเงิน และสร้างชีวิตใหม่ในฐานะเทรดเดอร์ที่ยั่งยืน หลายคนนะคะอาจรู้สึกว่าเรียนเทรดมาก็เยอะ ฟังคลิปมาก็หลายสิบคลิปมากเลยนะคะ แต่ทำไมเวลาเราเทรดเนี่ยเราถึงยังไม่ไปถึงเป้าหมายสักทีโค้ชเอนะคะก็เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน จนโค้ชนะคะได้เรียนรู้ว่าปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่ในเทคนิค แต่มันมาจากจิตใต้สำนึกทางการเงินของเรา ที่เรานะคะไม่เคยรู้ว่ามันเนี่ยฉุดเรามานานแค่ไหน ในคอร์สนี้นะคะโค้ชตั้งใจถ่ายทอดทุกอย่างเลยผ่านประสบการณ์ตรง พร้อมทั้งเนื้อหามากกว่า ยี่สิบ อี พี นะคะ แล้วโค้ชนะคะยังมี พี ดี เอฟ มากกว่า สองร้อย สไลด์ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถทบทวนความรู้ได้ด้วย และยังมีเวิร์กช็อปนะคะที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ลงมือทำจริงๆ ในเกือบทุกๆคลิปเลย เพื่อให้ทุกคนนะคะเข้าใจพื้นฐานการเทรดอย่างเข้าใจง่าย พร้อมตัวอย่างรวมถึงนะคะ ฝึกเทคนิควิเคราะห์ตัวอย่างแบบมืออาชีพเลย พร้อมให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนความคิดตัวเองเนี่ยให้เป็นความคิดที่ประสบความสำเร็จแบบเทรดเดอร์จริงๆ แล้วโค้ชนะคะก็ยังมีสิ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยทำก่อนเข้าสู่การเรียนใน อี พี แรกก็คือ นี่เลยนะคะ คือตัวอย่างที่จะให้ทุกคนเนี่ยออกแบบเป้าหมายรวมถึงเป้าหมายการเทรดของเราด้วย เพราะโค้ชเชื่อว่าความรู้เนี่ยมันจะไม่มีค่าเลยถ้าทุกคนเนี่ยไม่ลงมือทำเพราะแบบฝึกหัดและการลงมือจริงจะทำให้เปลี่ยนคุณ และการที่โค้ชนะคะให้ทุกคนเนี่ยสร้างหน้าปกเป้าหมายการเทรดของทุกคนเอง คือภารกิจแรกที่โค้ชเนี่ยอยากให้ทุกคนทำทันทีเพราะเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ จะพาคุณเนี่ยไปไกลกว่าที่เคยไป คอร์สนี้เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนชีวิตคุณเลย ถ้าคุณไม่เลือกที่จะเปลี่ยนมันเองนะคะ แต่ถ้าคุณพร้อมพร้อมจะลงมือทำจริง ๆ พร้อมที่จะเชื่อในพลังของตัวเอง มาเริ่มต้นให้แกร่งไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันในบทเรียนแรก